แดวู Precision Industry K หนึ่ง หนึ่งในปืนเล็กสั้นที่อยู่คู่กับทางเกาหลีใต้มาอย่างยาวนาน แดวู Precision Industry K หนึ่ง มันเป็นปืนไรเฟิลจู่โจมขนาดกระทัดรัด หรือปืนเล็กสั้นจากทางเกาหลีใต้ ออกแบบและพัฒนาขึ้นมาโดยสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีกลาโหมป้องกันประเทศ Agency for Defense Development หรือ เอ ดี ดี ประเทศเกาหลีใต้ ขึ้นสายพานการผลิตโดย Daewoo Precision Industry หรือนามในปัจจุบันว่า เอส แอนด์ ที Motive แถมตั้งแต่ปีคริสตศักราช สองพันสิบหก เป็นต้นไป ผู้ผลิตอีกเจ้าที่เข้ามาร่วมผลิตเจ้า K หนึ่ง ก็คือ Tasan Machinery บริษัทผลิตอาวุธหน้าใหม่ที่ก่อตั้งขึ้นมาเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ถึงแม้ว่าเจ้า K หนึ่ง มันจะมีลำกล้องรองรับกระสุนขนาดจุดสองสองสามเรมิงตัน ที่หากเป็นหลายๆประเทศก็คงจะจัดมันเป็นปืนเล็กสั้น หรือไม่ก็เป็นปืนไรเฟิลจู่โจม แต่ด้วยขนาดของเจ้า K หนึ่ง ที่ดูกระทัดรัด แถมน้ำหนักมันก็เบามาก ทางเกาหลีใต้จึงมักจะเรียกประเภทปืนของเจ้า K หนึ่ง ว่าเป็นปืนกลมือมากกว่าปืนเล็กสั้น อีกสาเหตุก็คือในการประจำการเจ้า K หนึ่ง นั้น ทางเกาหลีใต้มีจุดประสงค์ในการประจำการมันแทนที่ปืนกลมือรุ่นเก่าที่ใช้งานมาตั้งแต่ช่วงสงครามโลกครั้งที่สองอย่างเจ้า M สาม Submachine Gun และปืนกลมืออื่นๆที่ได้มาจากทางสหรัฐอเมริกานั่นเอง อย่างไรก็ตามแท้จริงแล้วมันก็คือปืนไรเฟิลจู่โจมรูปแบบหนึ่งที่ถูกออกแบบขึ้นมาให้มีความกระทัดรัดหรือจะเรียกอีกชื่อว่าปืนเล็กสั้นนั่นเอง ในการพัฒนาเจ้า K หนึ่ง ทั้งหมดทั้งมวลนั้นได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อเจ้าหน้าที่ของหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษสาธารณรัฐเกาหลี หรือ Rock Special Warfare Command ได้รับเชิญให้ไปเยี่ยมชมตัวปืนต้นแบบสำหรับกองทัพเกาหลีในอนาคตโครงการ เอ็กซ์ บี Series ของทางสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีกลาโหมป้องกันประเทศเกาหลีใต้หรือ เอ ดี ดี มันจึงเป็นเหมือนการผลักดันโครงการพัฒนาปืนใช้งานเองของทางเกาหลีใต้ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ทางหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษสาธารณรัฐเกาหลี จึงได้ส่งรายงานร้องขอปืนใหม่เพื่อนำมันมาแทนที่เจ้า M สาม Submachine Gun รุ่นเก่าและปืนหลายๆกระบอกที่ได้รับบริจาคมาในช่วงสงครามโลกและมีการใช้งานกันมาอย่างยาวนานโดยปืนใหม่ที่พวกเขาต้องการนั้น ตัวปืนจะต้องมีพลังทำลายล้างที่มากกว่ารุ่นเก่า น้ำหนักเบา มีความคุ้มค่า คุ้มราคา และสามารถหาชิ้นส่วนต่างๆมาเปลี่ยนทดแทนได้ง่าย ในปีถัดมา ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ทาง เอ ดี ดี จึงได้เปิดโครงการพัฒนาปืนใหม่ขึ้น พวกเขาได้ปัดฝุ่นนำปืนในโปรเจกต์ เอ็กซ์ บี Series ที่เริ่มพัฒนาขึ้นมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เป็นโปรเจกต์ที่มีพื้นฐานมาจากปืนไรเฟิลโครงการ Armalite เอ อาร์ สิบแปด และเจ้า เอ็ม สิบหก ของทางสหรัฐอเมริกามาพัฒนาต่อยอด จะทำอย่างไรให้ตัวปืนที่เล็กกระทัดรัดแต่ยิงได้แรงๆ คำตอบก็คือก็ไปใช้ลำกล้องรองรับกระสุนขนาดกลางจุดสองสองสามเรมิงตันไปเลย แรงกว่ากระสุนปืนพกแน่นอน แถมแม่นยำกว่าด้วย ในโครงการนี้พวกเขาได้ตั้งชื่อปืนในโครงการว่า เอ็กซ์ เค หนึ่ง แมกกาซีนในช่วงแรกๆ มันจะมีความจุอยู่ที่ ยี่สิบ นัดมาตรฐานเนโต พัฒนามาจากแมกกาซีนเจ้า เอ็ม สิบหก ไรเฟิล จนมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ตัวปืนต้นแบบรุ่นใหม่ในโครงการนี้มันก็สำเร็จลุล่วง แถมปีถัดมาปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ตัวปืนต้นแบบรุ่นใหม่มันก็ได้เข้ารับการทดสอบภาคสนาม และได้มีการประจำการมันในนามว่า K หนึ่ง Compact Assault Rifle ในที่สุด เตรียมผลิตออกมาเป็นจำนวนมากสำหรับกองทัพต่อไป คันปรับโหมดการยิงจะอยู่ทางด้านซ้ายของตัวปืน ปรับได้ด้วยนิ้วหัวแม่มือ เพียงแต่ว่าคันปรับโหมดการยิงมันจะมีมาให้เฉพาะทางด้านซ้าย ตัวปืนนี้มันจึงเหมาะกับผู้ที่ถนัดขวาซะมากกว่า ตัวปืนจะมีสี่โหมดให้ได้เลือกใช้งานก็คือ หนึ่ง Safe Mode มันก็คือโหมดห้ามไก ตัวปืนจะไม่สามารถยิงได้ สอง Semi Automatic หรือโหมดการยิงทีละหนึ่งนัด สาม Burst Mode หรือโหมดการยิงเป็นชุดชุดละสามนัด และ สี่ ก็คือโหมดการยิงอัตโนมัติเต็มรูปแบบหรือ Full Auto อัตราการลั่นกระสุนอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง เก้าร้อย นัดต่อนาที ความเร็วกระสุนจากปากกระบอกปืนอยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบ เมตรต่อวินาที แมกกาซีนได้รับการพัฒนาเพิ่มเติมความจุกลายเป็น สามสิบ นัด พานท้ายจะเป็นเหล็กโครงสามารถยืดหดได้ ศูนย์หยาบหน้าหลังออกแบบให้มีความเรียบง่ายในการใช้งาน ระยะยิงหวังผล สองร้อยห้าสิบ เมตร น้ำหนักปืนเปล่าอยู่ที่ สองจุดเก้า กิโลกรัม หรือ หกจุดสาม ปอนด์ ความยาวลำกล้อง สิบจุดสี่ นิ้ว หรือ สองร้อยหกสิบสาม มิลลิเมตร ความยาวโดยรวมเมื่อยืดพานท้ายสุดอยู่ที่ แปดร้อยสามสิบแปด มิลลิเมตร หรือ สามสิบสาม นิ้ว หากหดเก็บพานท้ายสุดระยะมันจะมีความยาวโดยรวมอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบสาม มิลลิเมตร หรือ ยี่สิบห้าจุดเจ็ด นิ้ว แต่เนื่องจากการออกแบบปลอก flash suppressor ของเจ้า K หนึ่ง มันยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ มันจึงเป็นปัญหาอย่างมากในหลายๆด้าน เมื่อได้มีการประจำการไปแล้วสักพักก็ได้มีรายงานว่าตัวปืนมันมีแรง recoil ที่มากเกินไป แถมเสียงและแสงแฟลชเมื่อทำการยิงก็มากเช่นกัน และด้วยแรง recoil ที่มากเกินไป ตัวพานท้ายที่ออกแบบมาแข็งแรงอยู่แล้ว มันก็ดูบอบบางไปเลย ไม่เหมาะสมกับแรง recoil สักเท่าไหร่ ปัญหาเหล่านี้มันก็ทำให้ตัวปืนใช้งานได้ยากมากขึ้นเมื่อใช้งานในเวลากลางคืน ในเวลาต่อมาไม่นาน ข้อด้อยต่างๆที่ผมได้กล่าวไปข้างต้น มันก็ได้รับการแก้ไขในที่สุด พวกเขาได้พัฒนาปลอก flash suppressor แบบใหม่มาใช้งาน ปลอกใหม่นี้จะมีการเซาะร่องสามร่องทางด้านบนเยื้องไปทางขวา ในการเซาะร่องแบบนี้มันสามารถช่วยลดแรง recoil ได้มากกว่าเดิม แถมยังช่วยไม่ให้ตัวปืนพลิกกลับเมื่อทำการยิงต่อเนื่อง และยังช่วยลดแสงวาบลงไปได้เยอะเลย เหลือเพียงแค่หนึ่งในสามของเจ้า K หนึ่ง รุ่นแรกเท่านั้น เมื่อมีการทดสอบรุ่นปรับปรุงนี้แล้ว เจ้า K หนึ่ง รุ่นปรับปรุงนี้ มันก็จะถูกตั้งชื่อว่า K หนึ่ง เอ รุ่นนี้เริ่มมีการผลิตขึ้นมาครั้งแรกในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า โครงการปืนไรเฟิลจู่โจมขนาดเต็ม K สอง Assault Rifle ที่เป็นโครงการตีคู่กับเจ้า K หนึ่ง มันก็ประสบความสำเร็จและได้มีการประจำการกับทางกองทัพเกาหลีใต้ในที่สุด ตั้งแต่ช่วงเวลานี้เป็นต้นไปทางกองทัพเกาหลีใต้ก็ได้มีการใช้งานเจ้า K หนึ่ง ที่เป็นปืนเล็กสั้นควบคู่กับปืนไรเฟิลจู่โจมขนาดเต็ม K สอง ไปเรื่อยๆในการใช้งานเจ้า K หนึ่ง นั้นผู้ใช้งานส่วนใหญ่จะเป็นหน่วยรบพิเศษของทางเกาหลีใต้และเหล่าทหารที่ไม่ได้มีภารกิจใช้งานปืนไรเฟิลจู่โจมขนาดเต็มแถมเจ้า K หนึ่ง นี้ทางผู้ผลิตก็ได้มีการขายส่งออกไปในหลายๆประเทศด้วย ในเวลาต่อมาเจ้า K หนึ่ง รุ่นแรกที่ประจำการกับทางกองทัพเกาหลีและมีการผลิตออกมาเป็นจำนวนมากมันก็ได้รับการปรับปรุงให้มันกลายมาเป็นรุ่น K หนึ่ง เอ ทั้งหมดแถมทางผู้พัฒนาก็ได้มีการพัฒนาเจ้า K หนึ่ง เอ เวอร์ชันสำหรับพลเรือนและหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายด้วยในนามว่า Max หนึ่ง ตัวปืนจะมีแต่โหมดการยิงแบบกึ่งอัตโนมัติ Semi Automatic เท่านั้น ตัวลำกล้องรองรับกระสุนขนาดจุดสองสองสามเลมิงตัน นอกจากรุ่น Max หนึ่ง แล้วทางผู้ผลิตก็ได้มีการผลิตเจ้า K หนึ่ง เอ รุ่นลำกล้องยาวสำหรับพลเรือนด้วยในนามว่า K หนึ่ง เอ หนึ่ง ตัวลำกล้องรองรับกระสุนขนาด ห้าจุดห้าหก คูณ สี่สิบห้า มิลลิเมตรเนโต ในรุ่น K หนึ่ง เอ รุ่นปรับแต่งพิเศษจับคู่กับกล้องเล็ง เอ เอ็น พี วี เอส มันก็ได้รับการปรับปรุงในหลายๆจุดทั้งพานท้าย กระโจมมือและอื่นๆให้ทันสมัยมากขึ้น ซึ่งรุ่นนี้มันก็ถูกมองว่ามันจะเป็นรุ่นที่จะกลายมาเป็นตัวเต็งปูทางให้กับโครงการจัดหาปืนใหม่ทหารราบของทางเกาหลีใต้ในชื่อโครงการว่า Warrior Platform ด้วย มาถึงช่วงนี้อาจจะมีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หลายต่อหลายคนต้องสงสัยกันว่า กระสุนขนาด จุดสองสองสาม เลมิงตัน และกระสุนขนาด ห้าจุดห้าหก คูณ สี่สิบห้า มิลลิเมตรเนโต มันแตกต่างกันอย่างไร ผมก็ต้องขอบอกคร่าวๆไว้เลยว่ามันเป็นกระสุนเบอร์เดียวกัน หากใช้งานทางการทหารมันก็จะถูกเรียกว่า ห้าจุดห้าหก คูณ สี่สิบห้า มิลลิเมตรแต่ก็จะมีความแตกต่างกันอีกนิดหน่อยก็คือ กระสุนขนาด ห้าจุดห้าหก คูณ สี่สิบห้า มิลลิเมตร ผนังปลอกและหัวปลอกจะหนาและมีความแข็งกว่าปลอก จุดสองสองสาม เลมิงตัน รวมถึงดินขับ หัวกระสุนและอื่นๆ หากนำปืนที่มีลำกล้องรองรับกระสุนขนาด จุดสองสองสาม เลมิงตัน ไปใช้กระสุนขนาด ห้าจุดห้าหก คูณ สี่สิบห้า มิลลิเมตร มันก็สามารถใช้งานได้ แต่ลำกล้องของมันก็จะสึกหรอเร็ว ระบบบริหารกลไกก็อาจจะเสียหายได้ด้วย มาต่อกันที่เจ้า K หนึ่ง กัน ในปีคริสตศักราช สองพันสิบสี่ เป็นต้นไป เจ้า K หนึ่ง และ K หนึ่ง เอ ทุกกระบอกของทางกองทัพ มันก็จะได้รับการปรับปรุงลำกล้องใหม่ให้ตัวลำกล้องรองรับกระสุนขนาด ห้าจุดห้าหก คูณ สี่สิบห้า มิลลิเมตรเนโตในที่สุด แต่อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่าเจ้า K หนึ่ง และ K สอง มันจะมีประวัติการพัฒนาร่วมกัน ก่อนจะแยกสายกันไป แต่มันก็มีความแตกต่างกันอยู่พอสมควรเลยทีเดียว ในโครงการพัฒนาเจ้า K หนึ่ง เสร็จสิ้นและมีตัวปืนต้นแบบก่อนจะมีเจ้า K สอง เจ้า K หนึ่ง และ K สอง ถึงแม้ว่ารูปร่างและรูปทรงมันจะมีความคล้ายคลึงกันมาก แต่ระบบการทำงานของเจ้า K หนึ่ง และ K สอง มันก็จะมีความแตกต่างกัน เจ้า K หนึ่ง มันจะมีระบบการทำงานเป็นระบบการทำงานแบบแก๊สไหลกลับ Direct Impingement ส่วนเจ้า K สอง ที่ประจำการกับทางกองทัพเกาหลีใต้เป็นปืนไรเฟิลจู่โจมนั้น จะใช้ระบบแก๊สไหลกลับลูกสูบชักยาว Long Stroke Gas Piston เกลียวลำกล้องอัตราครบรอบก็แตกต่างกันเช่นกัน เจ้า K หนึ่ง มันจะมีเกลียวลำกล้องเวียนขวาครบรอบที่ หนึ่งต่อสิบสอง ขณะที่เจ้า K สอง มันจะมีเกลียวลำกล้องครบรอบที่ หนึ่งต่อเจ็ด ส่วนในรุ่น K สอง ซี ที่เป็นปืนเล็กสั้น มันก็ได้ถูกพัฒนาขึ้นมา และได้นำมาแสดงสู่สายตาสาธารณชนครั้งแรกในปีคริสตศักราช สองพันสิบสอง โดย เอส แอนด์ ที Motive ด้วย ครับก่อนลากันไป ยังไงก็ขอรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปใหม่ๆต่อไป ช่องเรามีประวัติปืนมากมายให้ได้รับเลือกชมกันนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ ขอบคุณครับ